ในช่วงระยะเวลาท่ามกลางความวุ่นวายทางการเมืองถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับเราจะได้นายกรัฐมนตรีเป็นคุณอนุทินแต่ว่าตัวครม.เองเรายังไม่ได้เห็นชัดเจนความคาดหวังของภาคประชาชนที่จะให้รัฐบาลใหม่ในการแก้ปัญหาแม่น้ำกกมีสูงนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยการที่เราจะแก้ปัญหาแม่น้ำกกไปได้ข้อมูลมีพร้อมอยู่แล้วขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลใหม่จะนำข้อมูลเหล่านี้ใช้ไปเป็นประโยชน์ได้หรือไม่อย่างไรลองไปฟังข้อเสนอจากอาจารย์ศิวัฒน์ครับ
เพราะเราไม่มีเจ้าภาพไงเราขาดเจ้าภาพไงฮะตอนนี้เหมือนประชากรประชาชนต้องช่วยกันเอง นักวิชาการก็ต้องออกมาช่วยกันซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะครับตรงนี้คือปัญหา แล้วแล้วแล้วเป็นปัญหาที่สำคัญมากเพราะว่าตอนนี้เราขาด conductor เราขาดคนที่จะมา lead เรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับคือเราเราต้องการคนที่รัฐบาลที่แสดงความจริงใจ ในการที่จะมาแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังแล้วก็อย่างเป็นระบบ และที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่แก้ที่ปลายเหตุแต่ต้องแก้ที่ต้นเหตุแต่เมื่อ หลักฐานมันเชิงประจักษ์มันครบหมดแล้วเนี่ยเราก็สามารถรวบรวมได้ นะฮะแล้วก็สามารถนำเสนอให้รัฐบาล ใส่พานถวายไปให้แล้ว ขึ้นอยู่ว่าจะทำไหมแค่นั้นเองครับผม
คือต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะครับอาจารย์สุวัฒน์เนี่ยเป็นอีกทีมนักวิจัยหนึ่งที่ลงไปตรวจสอบแม่น้ำกกดูทั้งน้ำทั้งตะกอนดินแล้วก็ก่อนหน้านี้มีหลายทีมนักวิจัยที่ลงไปนะครับการที่นักวิจัยลงไปหลายๆทีมก็จะได้เอาข้อมูลมา cross check กันว่าข้อมูลแต่ละที่เนี่ยมันตรงกันไหมปรากฏว่าของอาจารย์ศิวัฒน์ที่บอกว่ามีระเบียบวิธีวิจัยที่ละเอียดที่สุดก็พบข้อมูล เช่นเดียวกันกับทีมวิจัยอีกหลายๆทีมก่อนหน้านั้นก็คือพบว่ามีความเชื่อมโยงว่าสารปนเปื้อนในแม่น้ำกกโลหะหนักต่างๆเนี่ยมันมาจากการทำเหมืองจากต้นน้ำในประเทศเมียนมานะครับเราได้ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญมาหลากหลายแล้วเราก็ตั้งหัวข้อครับคุณบุษรินว่าการเมืองไม่นิ่งดูเหมือนว่าจะไร้เจ้าภาพในการแก้ปัญหาแม่น้ำกกจริงหรือไม่
ค่ะ
ดูนะครับว่าต้นตอของปัญหาเนี่ยความไม่ต่อเนื่องของรัฐบาลอาจารย์ศิวัฒน์เพียพงษ์จันทร์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันภัยพิบัติก็บอกว่าเรื่องนี้ทำให้การแก้ปัญหาติดขัดครับเพราะว่างานวิจัยก็มีแล้วนะครับข้อมูลก็มีหมดแล้วแต่ว่ารัฐบาลเปลี่ยนใหม่อีกละก็ทำให้ข้อมูลที่ส่งไปเนี่ยมันขาดคนตัดสินใจในขณะเดียวกัน ฝั่งเมียนมาเนี่ยตัวการโลหะหนักก็ยังชัดเจนว่าเขายังดำเนินการธุรกิจต่อไปโดยที่ไม่หยุดหย่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ได้ข่าวว่าฝนตกที่บริเวณต้นน้ำแม่กกเพราะฉะนั้นน้ำที่ไหลลงมาตอนนี้แน่นอนมีสารปนเปื้อนอยู่ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อือฮึ
แน่นอนว่าไร้เจ้าภาพไม่มีหน่วยงานขับเคลื่อนถึงแม้ว่าถ้าย้อนกลับไปช่วงคุณแพทองธารเราจะเห็นว่าส่งรองนายกนะครับคุณประเสริฐลงมาดูเองแต่ความคืบหน้าน้อยมากในขณะเดียวกันเนี่ยผลวิจัยล่าสุดที่อาจารย์ศิวัฒน์บอกกับเราก็คือว่าพบโลหะหนักหลายชนิดนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นระเบิดเวลาในขณะเดียวกันผลวิจัยชี้ชัดแล้วครับว่ามันเชื่อมโยงกับเหมืองเหมืองทองเหมืองแร่เอิร์ธที่ประเทศเมียนมาจริงๆก็มีเสียงเรียกร้องจากภาคประชาสังคมที่อยู่ในพื้นที่แม่น้ำกกบอกว่า อีกสิ่งสำคัญหนึ่งที่รัฐบาลอนุทินจะต้องทำก็คือยกระดับเรื่องนี้ให้เป็นปัญหาให้เป็นวาระแห่งชาติเพื่อที่จะได้เห็นการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมนะครับจริงๆเขาคาดหวังมาตั้งแต่รัฐบาลคุณแพทองธารแล้วแต่ว่าเราจะเห็นว่าความคืบหน้าในเรื่องนี้คืบหน้าน้อยมากนะครับจะได้เห็นการเจรจาแต่ผลของการเจรจาก็ไม่ได้ปรากฏผลลัพธ์ที่ชัดเจนว่าจะมีการหยุดทำเหมืองซ้ำร้ายนะครับพื้นที่ที่เป็นแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำกกยังได้เห็นท่าทีของธุรกิจบริเวณนั้นที่จะขยายพื้นที่ทำเหมืองเพิ่มไปด้วย
ค่ะ อืม อืม